พระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 14 เรื่องพญามาร ครั้งนั้นพญามารคิดว่า สิทธัตถะนี้ประสงค์จะก้าวล่วงอำนาจของเรา เราจักไม่ให้สิทธัตถะล่วงพ้นไปได้ จึงยกพลมารออกมา สั่งให้พลมารล้อมพระโพธิสัตว์ไว้ได้ทั้งสี่ด้าน ข้างหน้าและข้างหลังมีระยะทางยาวด้านละ12โยชน์ข้างซ้ายและข้างขวาด้านละ9โยชน์ซึ่งเมื่อเสียงโห่ร้องนั้นบรรลือขึ้น จะได้ยินเหมือนเสียงแผ่นดินทรุด พญามารขี่ช้างชื่อกิริเมฆ เนรมิตแขนพันแขนสำหรับถืออาวุธนานาชนิดพลมารนอกนั้นต่างก็ถืออาวุธคนละชนิดพากันเข้ามาห้อมล้อมพระโพธิสัตว์ผู้ประทับนั่งณควงโพธิพฤกษ์ เมื่อพลมารเข้าไปใกล้โพธิมณฑล บรรดาเทพเหล่านั้นแม้แต่สักองค์หนึ่งก็ไม่อาจจะยืนอยู่ณที่นั้นได้ พากันหนีไปทันที ท้าวสักกะเทวราชลากวิชยุทธสังไปยืนที่ขอบจักรวาลท้าวมหาพรหมจับยอดเศวตฉัตรเสด็จไปยังพรหมโลกทันที แม้พญากาลนาคราชก็ดำดินไปยังมัชเชริกานาคภพเหลือแต่พระโพธิสัตว์ประทับนั่งอยู่ณบนบัลลังก์เพียงพระองค์เดียว พญามารกล่าวกับบริษัทของตนว่า ชื่อว่าบุรุษอื่นจะเสมอเหมือนสิทธัตถะพระโอรสของพระเจ้าสุโธทนะย่อมไม่มี พวกเราไม่อาจจะทำการซึ่งหน้าได้พวกเราจะทำการทางด้านหลัง พระโพธิสัตว์ทรงมองไปรอบด้านเห็นพลมารหนุนเนื่องเข้ามาทางด้านหลังอีกจึงมีพระดำริว่า พลมารประมาณเท่านี้กำลังกระทำความภาคเพียรอย่างใหญ่หลวง เพื่อมุ่งหมายแต่เราผู้เดียว ในที่นี้เราไม่มีผู้ใดอื่น นอกจากบารมี10ที่ได้บำเพ็ญมาตลอดกาลนานเท่านั้นฉะนั้นเราจะใช้สัตราคือบารมีนั่นแหละต่อสู้กับทัพมารเหล่านี้จึงจะควร แล้วทรงระลึกถึงบารมี10ประการที่เคยอบรมสั่งสมมาด้วยพระทัยอันมั่นคง พญามารคิดว่าจะให้พระโพธิสัตว์หนีไปด้วยลม จึงบันดาลมณฑลแห่งลมให้ตั้งขึ้นลมนั้นถึงแม้ว่าจะสามารถทำลายยอดภูเขาใหญ่น้อยทั้งหลาย สามารถถอนต้นไม้ก่อไม้ และทำคามนิคมรอบด้านให้ละเอียดเป็นจุนวิจุนไปได้ แต่เมื่อลมนั้นมาถึงพระโพธิสัตว์ก็ไม่อาจกระทำแม้สักว่าชายจีวรให้ไหว ด้วยอานุภาพแห่งพระบารมีของพระโพธิสัตว์ พญามารจึงบันดาลให้หาฝนใหญ่ตั้งขึ้น ด้วยหวังว่าจะให้น้ำท่วมเมฆฝนอันมีหลืบร้อยหลืบพันหลืบตั้งขึ้นในเบื้องบนซ้อนซ้อนกันแล้วตกลงมา ด้วยกำลังแห่งสายธารน้ำฝน แผ่นดินแยกออกเป็นช่องน้อยช่องใหญ่ แม้กระนั้นก็ไม่อาจทำให้น้ำแม้สักเท่าหยาดน้ำค้างเปียกจีวรของพระโพธิสัตว์ได้ จากนั้นพญามารบันดาลหาฝนหินให้ตั้งขึ้น ศิลาก้อนใหญ่คุกรุ่นเป็นควันไฟลุกโพลงลอยมาทางอากาศ พอถึงพระโพธิสัตว์ก็กลับกลายเป็นกลุ่มดอกไม้ทิพย์แต่นั้นได้บันดาลหาฝนเครื่องประหารให้ตั้งขึ้นสัตราวุธมีดาบหอกและลูกศรเป็นต้นลอยมาทางอากาศพอถึงพระโพธิสัตว์ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ลำดับนั้นได้บันดาลหาฝนถ่านเพลิงถ่านเพลิงทั้งหลายมีสีดังดอกทองกลาวลอยมาทางอากาศ พอถึงพระโพธิสัตว์ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์โปรยปรายลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์จากนั้น มารจึงได้บันดาลหาฝนเท่ารึงให้ตั้งขึ้นเท่ารึงร้อนมีสีดังไฟลอยมาทางอากาศแล้วกลายเป็นฝุ่นไม้จันทน์ตกลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์ ต่อจากนั้นได้บันดาลหาฝนทรายให้ตั้งขึ้น ทรายทั้งหลายละเอียดยิบลอยมาทางอากาศกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ตกลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์แต่นั้นจึงบันดาลหาฝนเปลือกตมให้ตั้งขึ้นเปลือกตมลอยมาทางอากาศกลายเป็นเครื่องลูบไล้ทิพย์ตกลงแทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์ ต่อแต่นั้นพญามารได้บันดาลความมืดให้ตั้งขึ้นด้วยคิดว่า เราจะทำให้สิทธัตถะตกใจกลัวแล้วหนีไป แต่ความมืดนั้นพอถึงพระโพธิสัตว์ก็อันตรธานไปเหมือนถูกขจัดด้วยแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ฉะนั้น ขณะที่เหล่ามารกระทำการจู่โจมพระโพธิสัตว์อยู่นั้น อุกาบาตก็ตกลงโดยรอบทิศทั้งหลายก็คลุ้มไปด้วยควันแผ่นดินก็สะเทือนปราณประหนึ่งจะทรุด มหาสมุทรก็ปั่นป่วนแม่น้ำทั้งหลายก็ไหลทวนกระแส ลำต้นไม้ต่างๆก็คดงอจมลงไปจนติดดิน ลมร้ายก็พัดไปรอบมีเสียงอิกทึกครึกโครมความมืดก็ปกคลุมอยู่ทั่วไป ลางร้ายอันพิลึกบังเกิดขึ้นทั้งในอากาศและบนภาคพื้นดินเป็นอันมาก พญามารคิดว่า จากยังพระโพธิสัตว์ให้กลัวแล้วหนีไป แต่ก็ไม่อาจทำให้พระโพธิสัตว์หนีไปได้ แม้ด้วยฤทธิ์ของมารทั้ง9ประการคือลม ฝนก้อนหินเครื่องประหารถ่านไฟเถ้ารึงทรายโคลนและความมืด พระโพธิสัตว์ผจญกับการจู่โจมของเหล่ามารด้วยอานุภาพแห่งพระบารมีที่ได้บำเพ็ญสั่งสมมา พญามารเมื่อไม่สามารถเอาชนะพระโพธิสัตว์ได้ มีใจขึ้นโกรธมากบังคับหมู่พลมารว่าพวกเจ้าจะหยุดอยู่ใหญ่จงทำสิทธัตถะให้ไม่เป็นสิทธัตถะจงทำให้สิทธัตถะหนีไป ส่วนตนเองนั่งอยู่บนคอช้างกิริเมฆถืออาวุธเข้าไปใกล้พระโพธิสัตว์แล้วกล่าวว่าสิทธัตถะ ท่านจงลุกขึ้นจากบัลลังก์บัลลังก์นี้ไม่สมควรแก่ท่านบัลลังก์นี้ควรแก่เรา พระโพธิสัตว์ได้ฟังคำของพญามารแล้วตรัสว่าดูกรมาร ท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมี10ไม่ได้บริจาคมหาบริจาค5ไม่ได้บำเพ็ญโลกัตถจริยาญาตัถจริยาและพุทธจริยาทั้งหมดนั้น เราได้บำเพ็ญมาแล้วดังนั้นบัลลังก์นี้จึงไม่ควรแก่ท่านบัลลังก์นี้ควรแก่เราเท่านั้น มหาบริจาค5ได้แก่การบริจาคร่างกายบริจาคดวงตาบริจาคทรัพย์การสละราชสมบัติและการบริจาคบุตรภรรยา โลกัตถจริยา การบำเพ็ญประโยชน์แก่โลกญาตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติพุทธจริยา การบำเพ็ญประโยชน์โดยฐานะเป็นพระพุทธเจ้า พญามารอดกลั้นกำลังแห่งความโกรธไว้ไม่ได้ จึงขว้างจักราวุธใส่พระโพธิสัตว์เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงรำพึงถึงบารมี10จักราวุธนั้นได้กลายเป็นเพดานดอกไม้ตั้งอยู่ณเบื้องบนจักราวุธนั้นคมกล้านักสามารถจะตัดเสาหินให้ขาดไปได้เสมือนตัดหน่อไม้ไผ่ บัดนี้ เมื่อจักราวุธกลายเป็นเพดานดอกไม้ตั้งอยู่เหล่ามารจึงพากันปล่อยก้อนหินใหญ่ให้กลิ้งลงมาด้วยคิดว่า จักให้สิทธัตถกุมารลุกจากบัลลังก์นี้ไป แต่ก้อนหินเหล่านั้นก็กลายเป็นกลุ่มดอกไม้ตกลงมายังภาคพื้นดิน เทวดาทั้งหลายที่ยืนอยู่ยังขอบจักรวาลต่างก็แลดูและคิดกันว่าอัตภาพอันถึงความเลิศด้วยพระรูปกายของสิทธัตถะจะถึงการสูญสิ้นแล้วสิทธัตถกุมารจักทรงกระทำเช่นไรหนอ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ตรัสว่าบัลลังก์นี้เป็นบัลลังก์ที่ตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้วดังนั้นย่อมถึงแก่เรามารท่านบำเพ็ญบารมีเพื่อบัลลังก์นี้มาแต่ครั้งไร ในภาวะที่ท่านได้ให้ทานใครเป็นสักขีพยานของท่าน พญามารเหยียดมือออกไปตรงหน้าหมู่มารกล่าวว่า เหล่ามารมีประมาณเท่านี้เป็นสักขีพยานของเรา ขณะนั้นเสียงของพลมารได้ดังขึ้นว่าเราเป็นสักขีพยานเราเป็นสักขีพยานเสียงนั้นได้เป็นเสมือนเสียงแผ่นดินทรุด พญามารถามพระโพธิสัตว์บ้างว่าสิทธัตถะในภาวะที่ท่านให้ทานไว้แล้วผู้ใดเป็นสักขีพยานพระโพธิสัตว์ตรัสว่าในที่นี้เราไม่มีผู้ใดที่มีจิตใจจะเป็นสักขีพยานให้ได้ ทานที่เราให้แล้วในอัตภาพอื่นๆจงยกไว้เอาเพียงในภาวะที่เราดำรงอยู่ในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร แล้วได้ให้ทานสัตตะสัตตกะมหาทานคือให้สิ่งของอย่างละร้อยรวม7อย่าง มหาปฐพีอันหนาทึบนี้แม้จะไม่มีจิตใจก็จะเป็นสักขีพยานแก่เราได้ พระโพธิสัตว์ทรงเหยียดพระหัตถ์ขวา ชี้ลงตรงพื้นมหาปฐพีตรัสว่า ในการที่เราดำรงอยู่ในอัตภาพของพระเวสสันดร แล้วได้บริจาคสัตตะสัตตกะมหาทาน ท่านจะเป็นสักขีพยานได้หรือไม่ ทันใดนั้น มหาปฐพีอันกว้างใหญ่ ก็บรรลือลั่นเสียงสนั่นหวั่นไหวประหนึ่งจะท่วมทับพลมารว่า เราเป็นสักขีพยานให้แก่ท่านเราเป็นสักขีพยานให้แก่ท่าน ขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังพิจารณาถึงทานที่ถวายในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร ช้างคีริเมฆก็ทรุดตัวคูเข่าลง พญามารที่นั่งอยู่บนคอช้างพลัดตกลงมายังพื้นดินขณะเดียวกันอสนีบาตก็ฟาดเปรี้ยงลงมา มหาเมฆก็ร้องครืนครั่นปานภูเขาจะถล่มทลาย มหาสาครก็ปั่นป่วนกัมปนาททั่วจักรวาลเกิดโกลาหลสะท้านสะเทือน หมู่มารทั้งหลายตื่นตระหนกตกใจต่างพากันทิ้งสัตราวุธหนีหายไปจนหมดสิ้น พญามารเห็นเช่นนั้นก็ให้อัศจรรย์ใจด้วยความครั่นครามในพระเดชานุภาพของพระโพธิสัตว์ หนีกลับไปยังปรนิมิตวสวัสดีอันเป็นเทวสถานของตนประนมมือนมัสการกล่าวสรรเสริญพระโพธิสัตว์ว่า บุคคล ในโลกและเทวโลกที่จะเสมอด้วยพระองค์ไม่มี พระองค์จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จักขนสัตว์ผู้ชาญฉลาดให้ข้ามพ้นวัฏฏสงสารบรรลุพระนิพพานในครั้งนี้แน่นอน พระโพธิสัตว์ทรงชนะเหล่ามารได้ในเวลาอาทิตย์อัสดงพอดี บรรดาทวยเทพทั้งหลายรวมทั้งเหล่านาคและครุฑเห็นพระยามารและพลมารหนีไป มีใจเบิกบานประกาศชัยชนะของพระโพธิสัตว์ในพวกของตนว่า พระสิทธัตถะทรงได้ชัยชนะ มารปราชัยพ่ายแพ้แล้วพวกเราจงกระทำการบูชาชัยชนะครั้งนี้เถิดต่างถือของหอมและดอกไม้อันเป็นทิพย์มายังโพธิบัลลังก์ อันเป็นที่ประทับของพระโพธิสัตว์กระทำการสักการบูชากล่าวคำสรรเสริญว่า พระสิทธัตถะเป็นมนุษย์ยังเอาชนะเทพบุตรมารได้ อานุภาพเห็นปานนี้ควรที่ทุกผู้จะน้อมเศียรลงบูชา พระองค์ผู้เที่ยงที่จะเป็นพระบรมศาสดาจารย์ของมวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทรงเอาชนะพญามารและเสนามาร ด้วยอำนาจบารมี10ประการคือฐานบารมีศีลบารมี เนกขมบารมีปัญญาบารมี วิริยบารมีขันติบารมีสัจจบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมี ที่ได้ทรงบำเพ็ญมาเป็นเวลาอันยาวนานถึง4อสงไขยกับอีกแสนกับ หลังจากได้รับพยากรณ์จากพระทีปังกรพุทธเจ้า ตั้งแต่ยังไม่ได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าด้วยประการฉนี้